ประกันรถยนต์ชั้นสองบวกที่ไหนดี มีวิธีเลือกยังไง วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเติ้ลครับ แล้วก็ Priceza Money ครับ เว็บเปรียบเทียบประกันรถยนต์ที่จะทำให้ประกันรถยนต์เป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนครับ ใครที่เข้ามาแล้วครับยังไม่ได้กด subscribe นะครับ กดไลค์หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ ผมก็ฝากกดนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราครับผม ประกันชั้นสองบวกครับก็ถือว่าเป็นประกันรถยนต์นะครับที่ฮิตรองลงมาจากประกันชั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่รู้สึกว่าไม่อยากจ่ายเบี้ยประกันในระดับหลักหมื่นหมื่นบาทเนี่ยนะครับก็หันมาเลือกซื้อประกันสองบวกกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าราคาที่มันถูกลงมากว่าครึ่งเลยทีเดียวนะฮะซึ่งถ้าใครยังไม่เข้าใจความคุ้มครองของประกันชั้นสองบวกว่ามันต่างจากประกันชั้นหนึ่งยังไงเนี่ยนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปในช่องได้เลยนะครับเราก็มีทำคลิปไว้แล้วอยู่ในช่องนี้แหละนะครับซึ่งถ้าจะให้สรุปให้ฟังสั้นๆนะครับหลักๆเนี่ยประกันชั้นสองบวกนะครับก็คือซ่อมรถเขาแล้วก็ซ่อมรถเราด้วยนะครับในกรณีที่รถชนกับรถหรือว่ารถชนกับยานพาหนะทางบกเช่นมอเตอร์ไซค์รถยนต์อะไรเงี้ยนับเป็นยานพาหนะทางบกทั้งหมดนะครับทีนี้ครับก็ต้องบอกว่าการเลือกประกันรถยนต์ชั้นสองบวกเนี่ยเลือกที่ไหนดีเนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างจากการเลือกประกันชั้นหนึ่งที่ไหนดีเนี่ย สักนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าราคาประกันรถยนต์ชั้นสองบวกเนี่ยนะครับถ้าเป็นบริษัทดังๆบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะครับราคาจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากบางบริษัทเนี่ยต่างกันแค่ประมาณหลักห้าร้อยบาท สูงสุดก็ต่างกัน หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองอยู่ประมาณสัก หกพัน เจ็ดพัน แถวๆนี้ไล่ๆกันเลยนะถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆนะครับผมก็เลยอยากแนะนำนะครับว่าก่อนที่ทุกคนจะซื้อประกันชั้นสองบวกนะครับให้เลือกแบบนี้ครับก็คือว่าถ้าไม่ได้เน้นราคาที่มันถูกมากๆจริงๆนะฮะก็เลือกทำประกันชั้นสองบวกกับบริษัทที่เขาเป็นชั้นนำไปเลยนะครับอย่างเช่นวิริยะนะครับกรุงเทพนะครับคุ้มภัยโตเกียวมารีนนะครับแล้วก็ธนชาติประกันภัยอ่ะผมแนะนำไว้ให้สี่บริษัทนี้แล้วกันนะครับเหตุผลที่แนะนำสี่บริษัทนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอย่างวิริยะประกันภัยเนี่ยเขาเป็นอันดับหนึ่งเรื่องรายได้มาสิบกว่าปีซ้อนเลยในเรื่องของประกันรถยนต์นะฮะซึ่งคอมเมนต์ของหลายๆคนที่มีต่อวิริยะประกันภัยเนี่ยก็เป็นเรื่องของบริการที่ดีมาไวเคลมไวนะครับซ่อมง่ายไม่เรื่องมากนะฮะแต่วิริยะประกันภัยก็ต้องบอกว่าราคาสูงกว่าเพื่อนอยู่พอสมควรนะครับต่อมาอีกบริษัทที่แนะนำก็คือกรุงเทพประกันภัยนะครับกรุงเทพประกันภัยเนี่ยเป็นบริษัทประกันที่มีความมั่นคงเข้มแข็งมากๆนะครับเนื่องจากว่าเขาอยู่ในเครือของธนาคารกรุงเทพนั่นเองถือหุ้นโดยตระกูลโสพลพนิษฐ์นะครับส่วนเรื่องของรายได้เนี่ยต้องบอกว่าเมื่อก่อนกรุงเทพประกันภัยเนี่ยนะครับอยู่อันดับสองต่อจากวิริยะเลยนะครับก็หนึ่งวิริยะเนาะสองเป็นกรุงเทพประกันภัยเลยนะครับเพิ่งจะมา อันดับตกเนี่ยในประมาณสักปี สอง ปีก่อนหน้านี้เอง ก็ปัจจุบันเนี่ยกรุงเทพประกันภัยอยู่ประมาณอันดับสามนะครับเรื่องรายได้จากประกันรถยนต์นะครับซึ่งอันดับสองก็ไม่ใช่ใครครับที่เข้ามาแย่งตำแหน่งของกรุงเทพประกันภัยนะครับก็คือคุ้มภัยโตเกียวมารีนนั่นเองนะฮะเขาก็ควบรวมกันนะครับระหว่างโตเกียวมารีนประกันภัยกับคุ้มภัยประกันภัยนะครับรวบเข้ามาเป็นคุ้มภัยโตเกียวมารีนนะครับกลายเป็นบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งเลยรายได้ขึ้นมาเป็นอันดับสองแซงกรุงเทพประกันภัยทันทีเลยนะครับแล้วบริษัทสุดท้ายที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะครับก็คือธนชาตประกันภัยใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่าในปี สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกหก เนี่ยนะครับธนชาตประกันภัยมาแรงมากๆในเว็บเปรียบเทียบประกันรถยนต์อย่าง Priceza Money นะครับธนชาตประกันภัยถูกเลือกเป็นอันดับหนึ่งมาสองปีซ้อนแล้วนะครับปี สองห้าหกห้า มาถึงปี สองห้าหกหก ก็ยังฮอตฮิตอยู่นะครับเรื่องของทุนประกันที่ค่อนข้างให้สูงมากนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างย่อมเยาเลยแล้วชื่อเสียงของธนชาตประกันภัยก็อยู่ในเครือของธนาคารอีกนะครับก็ค่อนข้างมีความมั่นคงพอสมควรเลยซึ่งนี่ก็คือเหตุผลที่ผมเลือกสี่บริษัทนี้ลองมาให้ทุกคนพิจารณากันนะครับชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นก็ต้องบอกว่าสี่บริษัทนี้ราคาไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับห้าร้อยถึง หนึ่งพัน เท่านั้นเองนะครับอ่ะแต่ว่าผมให้ไว้อีกตัวเลือกหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเน้นบริษัทใหญ่ๆนะครับแต่ว่าซีเรียสว่าฉันอยากได้ราคาถูกเนี่ยนะฮะประกันชั้นสองบวกราคาถูกหน่อยเนี่ยก็อาจจะต้องไปมองบริษัทประกันที่อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงที่โหโด่งดังทุกคนรู้จักอย่างบริษัทประกันเช่น Direct Asia นะครับรู้ใจประกันภัยชับสามัคคีประกันภัยหรือว่าอาลีอันอยุธยาประกันภัยก็ราคาค่อนข้างจะย่อมเยาแล้วก็ถูกกว่าบริษัทใหญ่ๆอยู่พอสมควรถูกกว่าประมาณสัก หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทประมาณนี้นะฮะซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกนะครับใครอยากจะเลือกจากบริษัทชั้นนำก็เลือกได้นะครับใครอยากจะเลือกจากบริษัทที่อาจจะราคาถูกก็แล้วแต่ความจำเป็นของแต่ละคนด้วยนะครับซึ่งความเห็นส่วนตัวลึกๆของผมเองเนี่ยนะครับก็จริงๆอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปเลือกประกันชั้นสองบวกเนี่ยเน้นเรื่องของบริษัทไว้ดีกว่านะฮะเพราะว่าเวลาเกิดเหตุมีเคลมนะครับหรือว่าต้องติดต่อบริษัทประกันหรือว่าอนุมัติการซ่อมเนี่ยนะฮะจะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงมีปัญหากวนใจทีหลังนะครับบางทีเสียเงินเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งพัน บาทถึง สองพัน บาทเนี่ยเพื่อแลกกับไม่ต้องมาเสี่ยงในการได้บริการที่อาจจะไม่ดีเนี่ยหรือว่าเสี่ยงเคลมยากเสี่ยงเคลมมาช้าอะไรเงี้ยอาจจะคุ้มก็ได้นะครับเพราะว่าประกันชั้นสองบวกเนี่ยมันแตกต่างกันโอเคอย่างมาก หนึ่งพัน บาท สองพัน บาทนะครับมันไม่ใช่ประกันชั้นหนึ่งที่ว่าโหแตกต่างกันที่ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน มันไม่ใช่นะครับสองบวกเนี่ยมันแตกต่างกันไม่มากนะลองไปดูในเว็บของ Priceza Money ดูก็ได้นะครับสองบวกเนี่ยเรามีให้เลือกเพียบเลยนะครับแล้วก็มีหลากหลายบริษัทให้ลองเปรียบเทียบกันลองดูราคาเปรียบเทียบกันดูว่าที่ผมพูดนะมันจริงไหมนะครับครับแล้วก็ในปี สองห้าหกหก นี้นะจริงๆมันมีประกันชั้นสองบวกอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ อยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังครับอันนี้ก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะ แต่ว่าเห็นว่ามันน่าสนใจดี มันมีประกันตัวหนึ่งนะครับ ชื่อประกันชั้นสองบวก Good Drive นะครับจากวิริยะประกันภัย ซึ่งประกันตัวนี้เนี่ยมันเป็นประกันชั้นสองบวกที่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ประกันไปครบปีแล้วนะครับไม่มีเคลมเป็นฝ่ายผิดเลย เขาจะคืนเงินเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผมมีทำคลิปเรื่องของประกันชั้นสองบวก Good Drive เนี่ยไว้แล้วอยู่ในช่องเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือว่าอยากจะไปศึกษาข้อมูลดูก็สามารถกดไปดูได้เลยเหมือนกันนะครับก็คิดว่าวันนี้ทุกคนน่าจะได้คอนเซปต์การเลือกประกันชั้นสองบวกไปไม่มากก็น้อยนะครับจริงๆนอกจากประกันชั้นสองบวกเนี่ยก็จริงๆคอนเซปต์นี้สามารถเอาไปเลือกประกันชั้นสามบวกได้ด้วยนะลองดูแล้วกันนะครับว่าอยากจะได้ประกันชั้นไหนนะครับอยากได้ประกันชั้นไหนแตกต่างกันยังไงก็ดูคลิปในช่องได้อีกแหละก็มีทำไว้ค่อนข้างครบครันเลยนะฮะก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากทุกคนเนี่ยกด subscribe นะครับกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆในการเลือกประกันรถยนต์ยังไงนะผมก็จะทำมาเรื่อยๆเลยนะครับอย่างน้อยก็น่าจะช่วยประหยัดเงินทุกคนได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรนะครับก็แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้ที่ แอท Priceza Money ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าทุกคนเนี่ยมีคอมเมนต์มีอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยเข้ามาพูดคุยกันได้ก็เดี๋ยวจะมาตอบนะครับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วสวัสดีครับ